สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์จะมาผัดถั่วงอกใส่หมูแดดเดียวค่ะใส่ต้นหอมแซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ้งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็จะเป็นซอสฝาเขียวค่ะซอสฝาเขียวทัพพีครึ่งน้ำตาลครึ่งทัพพีผงนัวนิดหน่อยอันนี้ก็จะเป็นพริก พริกที่เก็บมาจากนาค่ะพริกขี้หนูแล้วก็ตำใส่กระเทียมมาเบิ้งเลยค่ะพี่น้อง มาดูเลยค่ะ โอเคค่ะเราใส่น้ำมันหมูน้ำมันหมูใส่กระทะเลยค่ะ แสดงว่าเราจะต้องหาอะไรมา กันกันลมเนาะต่อไป ฝั่งทางโน้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมค่ะโอ้ สุดยอดเลยค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ ใส่เยอะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ทานไม่ได้ค่ะ แค่นี้พอค่ะ ใส่พริกผัดพริกกระเทียมให้หอมๆค่ะนี่ค่ะ พริกกระเทียมให้หอมๆ ใส่หมูลงไปค่ะ ปั๊บ หมูแดดเดียวค่ะ ก็จะนุ่มนะคะวันนี้ก็จะ หมูจะนุ่มมากเลยค่ะถ้าเป็นหมูแดดเดียว หมูแดดเดียว อี พี ที่หนึ่งร้อยหกนะคะเราก็นำมาผัดถั่วงอก นำมาผัดถั่วงอกค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้หมู นุ่มๆ <coughs> ว้ายค่ะ ขออภัยค่ะ <coughs> พอแล้วค่ะ ใส่ทอดฝาเขียวลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะปั๊บ โอลิคะขอน้ำซุป <coughs> ขอน้ำซุปนิดนึงค่ะ พอค่ะพอค่ะใส่น้ำซุปลงไป ปั๊บ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ โอเคค่ะ ใส่ขั้นเอใส่ถั่วงอกลงไปค่ะโอ้โหถั่วงอกเราวันนี้ ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะเดี๋ยวก็เขาก็จะยุบลง เหลือนิดเดียวอะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไป กลับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็อบไว้ค่ะ อบให้ถั่วงอกนุ่มๆเลยค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ให้ถั่วงอกเรานุ่มๆ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ถ้าเราปิดฝาแบบนี้นะคะก็คือหมูเราจะนุ่มมากกว่าเดิมค่ะหมูนุ่มมากกว่าเดิมแล้วก็ ถั่วงอกเราก็จะนุ่มอร่อยหวาน ถั่วงอกสวยมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตาม เมนูนี้ก็คือผัดถั่วงอกใส่หมูแดดเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าหมูแดดเดียวคมพันธุ์เมื่อหมักเสร็จนะสามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ แล้วก็แต่ละเมนูล้วนแล้วแต่หมูก็นุ่มๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาเรานวดหมูแดดเดียวเรานวดนาน เราใช้เวลานวดประมาณสิบห้านาทีค่ะ ก็จะทำให้ หมูเรานุ่มอร่อยเวลากินแล้วมีความสุขค่ะ นี่ค่ะ โอ้หอมค่ะ ได้กลิ่นหอมแล้วค่ะนี่ค่ะ ผัดถั่วงอกใส่หมูเด็ดเอ้ยใส่หมูแดดเดียวค่ะนี่ค่ะ จะนุ่ม นี่ค่ะผัดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็อบไว้ ให้ถั่วงอกนุ่มๆ ปั๊บ อีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะใส่ผัดเสร็จเรียบร้อยเราจะใส่ถาดกลมนะคะคุณฤทธิ์ค่ะ ใส่ถาดกลม น้ำจากถั่วงอกก็จะออกมาด้วยค่ะ ก็จะอร่อยหวานค่ะพี่น้อง ชิมรสนิดนึงค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสค่ะ เติมน้ำซุปลง เติมน้ำไอ้ ซอสฝาเขียวลงไปอีกนิดนึง อร่อยมากค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะปึ๊บ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็ลูกโดดด้วยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ทำให้ สีสันสวยงามค่ะอ่าลูกโดดตามลงไปค่ะ บางคนก็ชอบเผ็ดนะคะ ก็จะได้กินกับ อ่าขออบอีกนิดนึงแป๊บนี่ค่ะ สวยเลยค่ะ ผักของเรานี่ก็จะเขียวสดเลยค่ะ แล้วถั่วงอกก็จะนุ่ม ต้นหอม ผักต่างๆก็จะนุ่มอร่อยค่ะพี่น้อง อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟจบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ว้าบคุณ พี่น้องเบิ้งค่ะ นี่ค่ะ คุณฤทธิ์ ซูมให้ เอฟ ซี เราดูเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ อยู่ในกระทะนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห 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 เลิศเลยค่ะ สวยไหมคะ โอ้โห สวยเลิศเลยค่ะ มา ตักใส่จานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมูแดดเดียวใส่ถั่วงอกค่ะ อร่อย อร่อยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ เต็มถาดใหญ่ๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ หอมๆเลยค่ะ เช้าๆเนี่ยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ มาทาน ผัดถั่วงอกใส่หมูแดดเดียวถาดใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะ อ่า ปิดท้ายด้วยเพลงสระไอค่ะ สระไอใช้ไรบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไต้จำไว้ให้ดีต่อไอไต้จำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีเพลงสระไอนะคะครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ให้อ่านและเขียนคำที่ผสมสระไอได้ถูกต้องค่ะ ครูพันธ์จะร้องอีกครั้งนะคะ ร้องอีกประมาณสองจบค่ะเพื่อที่จะให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ สระไอใช้ไลบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจะจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไต้จำไว้ให้ดีต่อไอไต้จำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไรบาตาอยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไต้จำไว้ให้ดีต่อไอไต้จำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีสระไอใช้ไรบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไต้จำไว้ให้ดีต่อไอไต้จำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีค่ะ ค่ะในช่วงการสอนนะคะการสอนก็จะใช้เทคนิคการสอน Brain Based Learning นะคะห้าขั้นตอนขั้นแรกก็คือ Warm Up สอนเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมานะคะเพลงสระไอ ให้นักเรียนมีความสุขสนุกสนานนะคะ แล้วก็ขั้น Present Present ขั้นนำเสนอความรู้ครูก็นำสื่อของจริงสื่อบัตรภาพสื่อบัตรคำ นำเสนอให้นักเรียนดูทีละคำนะคะแล้วก็สนทนากับนักเรียนเกี่ยวกับภาพนะคะคำว่าซอไอไซซอไอไซคำว่าไซก็นำภาพไซมาให้นักเรียนดูแล้วก็ถามว่าไซนำไปใช้ประโยชน์ยังไงอะไรอย่างไรก็คือสนทนาที่จะโยงเข้ากับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะจนครบสิบคำ แล้วก็ใช้สื่อ PowerPoint ชู เปิดให้นักเรียนดูนะคะคำว่าไซภาพไซแล้วก็ซอไอไซทีละคำจนครบสิบคำนะคะขั้น present ขั้น learn practice ก็เข้ากิจกรรมกลุ่มแต่ละกลุ่มมีเด็กเก่งปานกลางอ่อนนะคะให้นักเรียนจับคู่บัตรคำกับบัตรภาพนะคะแล้วก็ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำแล้วก็ฝึกคัดลงไปในใบกิจกรรมกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนมีความสุขโดย การสอนนะคะให้นักเรียนอ่านพร้อมกันทั้งชั้นอ่านเป็นกลุ่มจับคู่กันอ่านอ่านรายบุคคลตามลำดับกิจกรรมกลุ่มก็เหมือนกันนะคะอ่านเป็นกลุ่มจับคู่กันอ่านอ่านรายบุคคลตามลำดับเป็นหลักการสอนภาษานะคะนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะต่อไปขั้นสรุป นะขั้น summary ก็ให้นักเรียนออกไปนำเสนอผลงานแล้วก็ให้กลุ่มที่ไม่ได้นำเสนอผลงานนะคะก็วิพากษ์ ชมเพื่อนนะชมติชมวิพากษ์แบบแซนด์วิชให้กำลังใจเพื่อนนะคะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนางานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้าย ขั้นนำไปใช้นะอาจจะให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกแล้วก็นำคำไปแต่งประโยคนะคะก็ได้หรือว่าการเขียนสะกดคำตามคำบอกเราจะเขียนลงในขั้นสรุปก็ได้ นะก็ถือว่าเป็นการนำคำศัพท์ที่เราเรียนในชั่วโมงไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ สุดๆเลยค่ะ เป็นเทคนิคการสอนภาษาไทย โดยใช้สมองเป็นฐานนะคะ Brain Based Learning ห้าขั้นตอนค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะสำหรับเพลงสระไอนะครูพันธ์ก็ ร้องให้ฟังแล้วนะร้องให้ฟังแล้วสามารถที่จะไปเปิดให้นักเรียนฟังนะคะแล้วก็สอนอย่างมีความสุขนะคะการสอนให้มีความให้ประสบความสำเร็จนะคะครูผู้สอนก็จะต้อง เตรียมสถานที่เตรียมห้องเตรียมแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออกแบบการสอนให้ดีนะคะคือจุดประสงค์การเรียนรู้เครื่องมือวัดต้องสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้เทคนิควิธีการสอนต้อง เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้นักเรียนมีความสุขสนุกสนานให้นักเรียนเคลื่อนไหวได้เคลื่อนไหวอวัยวะของร่างกายด้วยนะคะให้มีปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่ม นักเรียนก็จะเรียนรู้อย่างมีความสุขแล้วก็บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะถ้าเราสอนไปสอนไปนักเรียนเล่นกันเราต้อง warm up ให้นักเรียนมีจุดสนใจมาหาเราก่อน นะให้นักเรียนมีความสุขก่อนที่จะเรียนทุกครั้งนะคะเขาจะได้มีความสุข เกิดการเรียนรู้ได้ดีค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะครูพันธ์ให้เกียรติเคารพ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะประสบความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการค่ะสู้ๆนะคะใช้ความเพียรเป็นที่ตั้งเลยค่ะความเพียรจะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ